ของผู้คนเนี่ยนะ
ครับ
มันที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตก่อนดีกว่า
อ่าที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเขาเรียกว่า
ที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นเดรัจฉาน
ครับ
หมูไก่วัวควายช้างม้าอะไรต่างๆเขาเรียกว่าคอก
อืม เขาเรียกว่าคอกอืม
หรือภาษาเขมรเขาเรียกว่ากรอล
กรอล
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 ภาษาเขมรนะ
<laughs> ทำเสียงดีๆหน่อยกรอล
คอกคอก คอกแปลว่าคอก
<laughs> ครับ
นี่ที่อยู่ของสิ่งมีชีวิต
เออ
สัตว์เดรัจฉานเขาเรียกว่ากรอล
กรอล
คอก
ที่ว่าคอก
แปลว่าคอก
อืม
พอ
ถ้าแหกคอกก็แหกกรอล
แหกกรอล
เออนี่ท่านอาทร
แหกคอกฟอกขาว
ท่านสมบูรณ์ต้องจำไว้เลยแหกกรอล
อ่านั่นละนั่นละ แหกกรอล
ครับ
ทีนี้พอจะเปลี่ยนจากสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาสู่คน
อ่าสู่มนุษย์สู่คนเนี่ย
สู่มนุษย์สู่คนเนี่ย
อืม
มันมีหลายมันก็จัดเป็นลำดับลำดับไป
ครับ
ถ้าภาษาอีสานก็กระท่อมนี่ก็เถียง
อ๋อเถียงนาน้อย
เถียงนา
อืมเถียงนากระท่อมน้อยที่นาเนี่ย
กระท่อมที่นา เถียงนา
เถียงนาไม่ใช่ไปเถียงกันนานะเถียงนี่คือกระท่อม
ถ้า กระท่อม
อ่ากระท่อมที่อยู่ปลายนา
ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่ากระท่อมไง
กระท่อม
ภาษาอีสานก็เถียง
เถียงนา
เถียงนากระท่อมนา
กระท่อมที่อยู่ในในที่ที่ท้องนาเนี่ยนะ
เอาละ
ไม่ใช่ไปเถียงกันนา
ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกว่ากระโตม
ครับ กระต้ม
กระโตม
อ่าหรือว่าอ่าภาษาไทยจะเรียกกระโจมคล้ายๆกัน
ใกล้เคียงกันกระโตม
ใกล้เคียงกันกระต้ม
แต่กระโตมอันนี้เป็นแปลว่ากระท่อมหรือเถียง
ครับ อืม
ปกติ ที่ทุ่งนาอย่างนี้เขาก็จะใช้ กระท่อมนา
กระท่อมนา
เถียงนา
เถียงนา
ถ้าภาษาเขมรก็กระโตม
กระโตมที่มองเห็นไกลๆนั่นก็เรียกกระโตมได้
นาเนี่ยนาเนี่ยเสร
แสรครับ
นาเนี่ยเสรกระโตมเสร
อ่า
แปลว่ากระท่อมนา
ทีนี้ไอ้แสรเข้าใจแล้ว
ไอ้เสรเข้าใจแล้ว
ทีนี้อังโกล่ะ
อ้าวทีนี้
อ่าอังโกแสรทีนี้
นี่ที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนะ
ครับ
ของคนนี่เริ่มจากกระท่อม
อืมจากกระท่อมกระโตมเนี่ยนะ
กระท่อมกระโตมเถียง
อ่าครับ
ต่อจากกระท่อมกระโตมเถียงมันก็ขึ้นไปสู่บ้านสู่เรือน
อืม
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
เริ่มใหญ่ขึ้น
เริ่มเป็นอาคารเริ่มเป็น
คือถ้ากระท่อมอาจจะสี่เสาหกเสา
เอาสา
อ่า
ทีนี้มันก็จะเริ่มไปที่บ้านหรือเรือน
ครับ
ต่อจากบ้านจากเรือนมันก็เป็นคฤหาสน์
โอ้อันนี้ใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่คฤหาสน์
จากคฤหาสน์ก็อาจจะเป็นเวียงวังคลังนาก็ว่าไป <laughs> ครับ
ยังยังยังคฤหาสน์คฤหาสน์ ต่อจากคฤหาสน์เนี่ยทีนี้ก็ เพิ่มลำดับขึ้นไปสู่สถานะและ
โอ้
นะสู่สถานะที่สูงขึ้นก็เป็นตำหนัก
ฮะ ครับ
นะเป็นวังเป็นอะไรต่างๆไป
อืม เป็นอาณาจักรเลยทีนี้ใหญ่กว่านั้น อ่า
ต่อไปทีนี้ ขึ้นไปสู่ลำดับของเทพ
โอ้เทพที่สูงนั่นนี่อู้ข้างบนเลย
เทพโอ้เทพ
ครับ
ตอนนี้ ไม่ใช่ระดับ บ้านเรือนชาน ตำหนักวังไม่ใช่แล้ว
อืม
ถ้าเทพนี่ต้องอังโก
โอ้
ปราสาท
ปราสาท
เป็นปราสาทเป็นอังโก
อืม
เป็นชั้นวิมาน
ชั้นวิมานคือ
เออ
สูงมาก
สูงมาก
อืมอังโกสแรนี่ก็คือ
ของ ชั้นเทพ อันนี้อังโกเสร
อ๋อ <laughs>
ก็คือ เสรนี่เป็นนา
อ๋อเป็นนาของเป็นนาของสุเทพ
เป็น ไม่ใช่
<laughs>
อังโกคือ
ครับ
ระดับชั้นอยู่ของ ชั้นเทพของนา
อืม โอ้ก็คือ
ที่พำนักชั้นเทพของนา
นาที่ ชั้นเทพของนา
ของนา
ครับที่สมบูรณ์เลยมีทุกอย่าง
อ่า อังโกเสร
ครับ
เป็นอังโกเสร
อืม
ชั้นนี้เหมือนกับอังโกเวต
อืม
อังโกทม
อ่า
ก็คืออังกออังกออังกอหรืออังโก
อังโก อังกอ ครับ
เวตนครวัดไง
หมอนคร
อังโกทม
อ่า
นครธม
นครธม
อาคารสถานที่ที่สร้างในนครวัดก็ตามนครธมก็ตามปราสาทเขาพนมรุ้งก็ตาม
อืม
ปราสาทเมืองต่ำที่ปราสาทเมืองต่ำใกล้กับเขาพนมรุ้งก็ตามหรือปราสาทพระวิหารก็ตาม
ครับ อ่า
เป็นที่พำนักที่อยู่ของชั้นเทพ
ชั้นเทพข้างบนเนอะ
คือพระศิวะ
อืมครับ
สัญลักษณ์ของพระศิวะคือศิวลึง
อืม
ศิวลึง
ครับ
ที่ตั้ง
ตั้งอยู่ใจกลางปราสาท
อยู่ตรงกลางใจกลางปราสาท
ครับ
เป็นศิวลึง
อืม
ตั้งอยู่ใจกลางปราสาท ตั้งอยู่บนฐานของโยนี
โอ้
เวลาทำพิธีเสร็จเนี่ยก็จะทำน้ำพระพุทธมนต์ต่างๆต่างๆเรียบร้อยนะ
ประพรมน้ำ
ประพรมที่รถมาที่ ศิวลึง
ครับ
ราดรถลงมามีคาถาอาคมมีการสวดมีอะไรต่างๆและมีการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์
อืม
ราดรถลงมาที่ศิวลึงศิวลึงก็จะไหลลงมาที่ฐานของโยนี
ครับ โอ้
จากฐานของโยนีก็จะมีร่องน้ำออกไปข้างนอก
ร่องน้ำไหลออกไปข้างนอกให้ประสบนิกรชาวบ้าน
ออกไปข้างนอก ให้พระสงฆ์นิกรประชาชนเพื่อจะรับเอาน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ที่ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้เอาไป
อืม
สำหรับใช้สอย
ครับ
เป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจของตนเองอ่านั่นนั่นเพราะฉะนั้นอังโกนี้จึงเป็นที่อยู่ของชั้นเทพ
ชั้นเทพ
ของพระศิวะ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
อันนี้ผมก็ ใช้ชื่อจำลอง
ไม่ใช่ของไม่ใช่ของกำนันเทพนะ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็ใช้ชื่อจำลองว่าอังโกเสร
อังโกสแรคือที่นานี่
เป็นที่อยู่ของชั้นเทพของนา
ของนา
ที่จะมาสิงสถิตอยู่
โอ้ครับ
เป็นการตั้งเพื่อให้เกิดเป็นกำลังใจกับตัวเอง
อืม
เอาละทีนี้นาของผมนี่นะครับก็จะจับระดับรีบลงไป
ครับ
การใช้น้ำจะประหยัดประหยัดยังไงครับ
อืม
เราสูบน้ำที่เดียว
ครับ
ใช้ไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ใช้ไอ้ท่อพญานาค
ครับ
ลงไปที่คลอง
อ๋อมีพญานาคในคลองด้วย
อ่า <laughs> ไม่ใช่ท่อท่อพญานาคท่อสูบน้ำท่อพญานาค
<laughs> อ๋อท่อพญานาค ครับ
แล้วทีนี้ก็ใช้มอเตอร์ เปิดไฟกดชุกเวลาเจ้าการจะเปิดนี่ไม่อยากกดไฟที่สวิตช์นี้ชึ่ง
ไม่อยาก
ไดมอเตอร์
ก็จะผันน้ำ
ชักน้ำ
อ่า
ที่
เข้าสู่ที่นา
มุ่งดึงน้ำขึ้นสู่ทุ่งนา
ครับ
แล้วน้ำพอเข้าที่นาเนี่ยนะครับผมก็จับระดับ
อืม
คันนาของผมนี่ก็จะจากดินที่เอียงจับระดับแล้ว
ที่ลาดเอียงไปนี่คือไล่เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น
ครับ ครับครับ หัวคันนาของผมที่ห้าแปลงที่ว่านี่สี่สิบกว่าไร่นี่
ครับ
ผมก็จับระดับอีกด้วย
อืม
พอน้ำเต็มคันนาที่หนึ่ง มันก็จะมีช่อง ให้น้ำหลากลงไปที่คันนาที่สอง
ครับ
พอน้ำเต็มคันนาที่สองมันก็จะหลากลงไปที่สามที่สี่และที่ห้าสุดท้าย
อืม ครับ
พอน้ำเต็มคันนาสุดท้ายแล้วผมก็จะหยุดน้ำพอหยุดน้ำเสร็จเนี่ย
โอ้
ด้วยเหตุที่ที่นาของผมเนี่ยอยู่มีคลองล้อมรอบ
ครับ
แล้วเมื่อน้ำขึ้นมาอยู่บนที่นา
อืม
น้ำที่สูบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอา ขี้หมู ขี้วัว
ครับ
นะครับใส่ ท่ามกลางการใส่เป็นอาหารของปลาด้วย
อ๋อเป็นอาหารของปลาด้วย
ขี้หมูขี้วัวเนี่ยพอเราใส่ไป
ครับ
มันจะเกิดเป็นแพลงก์ตอน
อืม
ตัวขี้หมูขี้วัวนั้นปลากินพืชเนี่ยนะชอบมาก
ครับ ชอบมาก
ก็จะกิน
อืมกินกินตัวแพลงก์ต้นเนี่ยนะ
แล้วก็แพลงก์ตอน อ่าแพลงก์ตอน
ครับ
เพราะว่ายิ่งแพลงก์ตอนมากเท่าไหร่เนี่ยน้ำเขียวน้ำอะไรต่างๆเนี่ยปลาจะอยู่อย่างมีความสุข
โอ้
และจะเป็นอาหารของปลาอย่างดี
ปลาจะไม่ตายด้วย
โอ้ปลาจะอ้วนพี
ครับ
อ้วนพีมีความสุขมาก
อืม ฮะ
ที่มีแพลงก์ตอนเยอะ
ครับ
มันจะกินแพลงก์ตอนเข้าไปกินน้ำไป แล้วพอสูบน้ำ ที่มีขี้หมูอยู่ด้วยที่มีน้ำขี้หมูมีน้ำขี้หมูสูบน้ำขึ้นสู่นา
ครับ
มันก็เป็นน้ำปุ๋ย
อ๋อเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย
ไปในตัว
ไม่ต้องเคมีเลย
ไม่ต้องเลย
อืม
บวกกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ของเจ้าทุย
ครับ
นะครับ
ใส่เข้าไป
ใส่ลงไปด้วยผสมกันด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นพอน้ำเข้าไปที่นาเต็มหมดแล้วอย่างนี้นะทุ่งนามันจะอยู่เหนือคลองเล็กน้อย
ครับ
น้ำที่บนทุ่งนาเนี่ยนะครับ สูบที่นี่สามวันสามคืน เต็มหมดเลย
อืม
ปริม
เต็ม
ทุ่ง
พื้นที่สี่สิบไร่เนี่ยนะ
ครับเต็มหมดเลยปริมเลยหมดเลยสี่สิบไร่
ครับ อืม ฮะ
สามวันสามคืน
ครับ
ต่อจากนั้น น้ำจะปริมนี้นะอยู่ประมาณสิบห้าวัน น้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบห้าวันถ้าไม่มีฝน
แล้ว ครับ
น้ำที่สูบขึ้นมาจากคลองที่เป็นน้ำที่เราเอาขี้หมูอะไรต่างๆใส่ที่เป็นปุ๋ยขึ้นมาเนี่ย
ไม่ท่วมนะไม่ต้องเยียวยานะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเยียวยาฮะ
ไม่ต้องพออยู่ประมาณสิบห้าวันเนี่ยน้ำที่ทุ่งนามันจะค่อยๆซึม
ครับ ซึมลงไปที่
ซึมลงไปที่คลองคืน
ที่คลองเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอ้
น้ำที่ซึมเข้าไปผ่านการฟอกผ่านการกรองน้ำใสเจ้า
โอ้อาบได้เลย
อาบใสเจ้าเลย
ครับ
เป็นน้ำที่ผ่านการกรองแล้ว
อืมอืม
เห็นไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นน้ำของเราในคลองนี้เกิดการฟอกเกิดการกรองนะครับเกิดการใส่ปุ๋ยเกิดแพลงก์ตอน
ครับ อืม
นะครับให้กับปลาแล้วเอาน้ำที่นี่ขึ้นมาเป็นปุ๋ยให้กับพืชให้กับข้าวของผมแล้วก็ซึมลงไปเป็นน้ำใสเจ้าอีกเหมือนเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิม
แล้วก็เราก็สามารถใส่ปุ๋ยใส่แพลงก์ตอนใส่อะไรเหมือนเดิมอีกแล้วก็สูบขึ้นมาอย่างนี้อีกวนเวียน
ครับ อืม
สูบสามวันสามคืน
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันซึมลงไป ดินก็จะอยู่ในเปียกชุ่ม
อืม
เปียกชุ่มอยู่ได้อีกประมาณสิบวันถึงสิบห้าวัน
ครับ
สูบอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันก็จะเต็มหลากทุ่งไปอีก
ครับ
แล้วทิ้งไว้สิบห้าวันโดยประมาณก็จะซึมลงไปออกหมดดินก็ยังชุ่มอีกสิบห้าวันต่อสรุป
คือ
นาแปลงนี้ ตั้งแต่หว่านพอเริ่มงอกสักประมาณนี้ใส่น้ำได้
ครับ ใช้น้ำได้
ใส่น้ำได้
อืม
ใส่ปุ๋ยได้
ครับ
เราทำทั้งหมดสูบน้ำทั้งหมดประมาณสามรอบ
อืม
ก็ พร้อมที่จะออกเมล็ด ออกรวงที่จะเก็บเกี่ยวได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนานี้ทำไว้สำหรับคนขี้เกียจอย่างผม
อ่า
และต่อไปถ้าจะใส่ปุ๋ย
ครับ
แต่ก่อนนี้โอ้โหท่านเอ๋ย ใส่ปุ๋ย
จะต้องเดินลุยเข้าไป
แม้แต่ปุ๋ยยอดดีก็ตาม
ครับ
ห้าสิบกระสอบท่านลองคิดดูสิ
อืม
ห้าสิบกระสอบแบกจากที่นี่
ไปที่นู่น
ไปถึงสุดท้ายของแปลงนาเนี่ยนะครับ
โอ้เป็นสี่ห้าร้อยเมตรเลย
สี่ สี่ร้อยสามสิบกว่าเมตร
ครับ
สี่ร้อยสามสิบกว่าเมตรเนี่ยแบก ตื่นเช้าขึ้นมากินข้าวอิ่มใหม่ๆก็มีแรงกำลังดี
ครับ
แบกจากตรงนี้หนึ่งกระสอบไปเนี่ยสี่ร้อยกว่าเมตร
ต้องให้ท่านสมบูรณ์มาแบก
ก็พอใช้ได้
<laughs>
ก็พอใช้ได้
ฮะฮะ
แต่เดินกลับมาเนี่ยนะครับ ไปกลับหนึ่งหนึ่งกระสอบเนี่ยนะครับ
ครับ
ปาเข้าไปร่วมหนึ่งกิโลเมตร
อ่าร่วมร่วมหนึ่งกิโลเมตรเกือบเกือบ
อ่าแบกกระสอบที่หนึ่งพอไหว
ครับ
แบกกระสอบที่สองเนี่ยเริ่มยืนเท้าสะเอวดูดูกระสอบปุ๋ยแล้ว
กระสอบที่สอง ไปแล้วก็กลับมาก็สองกิโล
กลับมาสองกิโลเมตร
อืม
แบกกระสอบที่สามเนี่ยนะครับ
ครับ
ชักจะเริ่ม
อ้อมถ้าถ้าอ้อมไปนู้นยิ่งไกลอีกนะ
ยิ่งไกลอีก ผมก็เลยด้วยเหตุนี้เนี่ยนะเราก็จะ ผมก็จะทำปุ๋ยน้ำคือการทำเกษตรเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราไม่เตรียมเรื่องอินทรีย์
อืม
เรื่องปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
นะครับเรื่อง อ่า น้ำหมัก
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 น้ำหมักอินทรีย์เนี่ยนะน้ำหมักชีวภาพเนี่ย
นะครับถ้าเราไม่เตรียมน้ำหมักเนี่ยนะครับ
ครับ
ถือว่า ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะปุ๋ยเกษตรนี้มันจะต้องใช้น้ำหมักด้วย
ครับ
น้ำหมักเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์มีอะไรต่างๆที่ เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย จุลินทรีย์จะไปอยู่ในดิน
อืม
และจุลินทรีย์ก็จะขยายพันธุ์จะสร้างพันธุ์
ครับ
นะครับจะเพิ่มพันธุ์และก็จะเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุจะเพิ่มอะไรต่างๆรากพืชต้นพืชต้นข้าวที่เราเกี่ยวแล้วซังข้าวอะไรต่างๆก็จะถูกอินทรีย์นะ
ครับ อืม
แบคทีเรียโจอินทรีย์เหล่านี้เนี่ยนะ
ครับ
ช่วยกันกิน
อืม
นะครับช่วยกันกินช่วยกัน ทำความสะอาดและท่ามกลางการทำความสะอาดท่ามกลางการทำนี่นะครับก็จะเกิดเป็นปุ๋ยจะเกิดเป็นอะไรต่างๆ
โอ้
ต่อไปผมก็จะใช้วิธีการเมื่อสูบน้ำก็จะใช้ปุ๋ยที่
ครับ
ละลายน้ำละลายน้ำ
ที่ละลายในน้ำแล้ว ที่ว่าเป็น ขี้วัวขี้ควายอะไรต่างๆที่ใส่เข้าไป
ตั้ง แม้แต่ของนี่ก็ได้เราตั้งถัง ละลายปุ๋ย
อืม
ต่อจากนั้นเราก็โรยน้ำปุ๋ยเนี่ยไปพร้อมกับ ที่เราสูบน้ำขึ้นมา
ที่เราสูบน้ำปล่อย
พอสูบน้ำขึ้นมาบุ่ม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 
ฮะ เราก็โรยไปพร้อมกับน้ำ
เราก็เอาน้ำปุ๋ยนี่นะครับโรยไปพร้อมกับน้ำ
อืม
ปุ๋ยมันก็น้ำปุ๋ยมันก็จะผสมกับน้ำที่สูบขึ้นมาแล้วมันก็จะไปหลากทุ่งเต็มไปหมด
ครับ ออกไปจนทั่ว
ครับ
เท่ากันหมดเลย
เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นผมก็
เหมือนกันหมดเลย
นี่คือเรียกว่าทำนาแบบผมนี่มันทำนาแบบคนขี้เกียจ
อืม แต่ก็เนื้อที่ก็เยอะนะดูแล้วเมล็ดข้าวสวย
ครับ แปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะครับ
ครับ
แปลงนี้
อืม
แล้วก็อีกแปลงอื่นๆก็คล้ายกันอย่างนี้
คล้ายกันอย่างนี้
คล้ายกันอย่างนี้
ครับ
เราจะทำ
นี่ยืนยันเลยว่าไม่มีปุ๋ยเคมีเลย
ไม่ให้เคมีเข้ามาในพื้นที่เลย
ไม่ให้เข้ามาใกล้เลย
รอบของผมนี่นะครับ
ครับ
กั้นกัน ดินแดนเขตแดนด้วยคันดินขนาดใหญ่
อืม
น้ำท่าต่างๆล้วนแต่ถูกกันสกัดไว้หมด
ครับ
ทุกอย่างเป็นแต่ธรรมชาติทั้งหมด
อืม
เคมีทุกชนิด
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ
แม้แต่การกำจัด สิ่งต่างๆนี่นะครับ
ครับ
ผมเคยบอกนี่นะ คนที่จริงผมก็ไม่ใช่จะเป็นคนทำเองสิทั้งหมดดอก
อืม
ชาวบ้านนั่นแหละชาวนานั่นแหละ
ก็จ้างเขา
จ้างเข้ามา
อืม
พอผมมาปีที่แล้ว ข้าวของผมที่นี่ปรากฏว่า ใบเหลือง
อืม
ออกใบเหลืองออกใบ เหี่ยวใบแห้ง
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ย มันเป็นหย่อมหย่อมผมบอกเฮ้ย
อืม มันไม่ใช่ทั้งหมดเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆครับ
มันเป็นหย่อมหย่อมเป็นจุดๆผมบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเหมือนเชื้อรากินมันเป็นเหมือนเชื้อ
อืม
อะไรกิน
ครับ
เข้ามา ผมบอก
ที่เขาเรียกเพลี้ยลงนาป่ะอ่า
อ่าคล้ายๆทำนองนั้น
ครับ
เกษตรกรที่มาช่วยทำนาผมชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้แบบนี้ต้อง คนหนึ่งเสนอแบบนี้ต้องเกี่ยว <laughs> ต้องเกี่ยวออกต้องตัดออกแล้วทำลาย
ครับ อืม
ผมบอกโอ้ อีกเอออีกคนหนึ่งบอกว่า
ขนาดนั้น
แบบนี้ต้องไปเอา ไอ้ไอ้ร้านเคขายเคมีภัณฑ์
อ่า
นะไอ้
เคมีภัณฑ์เกษตรเนี่ย
เกษตรนี่แหละ
ครับ
ไปเอายามาฉีด
อืม
ยาสารเคมีมาฉีด
ครับฉีดพ่นเลยเดินพ่นเลย
ฉีดพ่นเลยเดินพ่นไอ้ที่เป็นเหลืองๆไอ้นี่
ครับ
ผมบอกเฮ้ย แบบนี้มันก็เสียท่าสิอุตส่าห์เตรียมการตั้ง